สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะพามาดูผ้าไหมนะครับ ผ้าไหมที่เราทอใหม่นะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผืนนี้นะครับ ผืนนี้เดี๋ยวให้ดูลายนะครับเนี่ย ดูลาย เป็นสีแดงนะครับ สีแดง คือไม่ใช่แดงสดเนาะ จะเป็นแดง
ไม่ใช่แดงสดแดงออกแดงออกเลือดนก
อ่า แดงออกแบบเลือดนกหน่อยนะครับ แบบ
แดงไม่ไม่แดงแจ๊ดอะแดงออก
ไม่แดงแจ๊ด ก็คือแดงแบบ
พอดีแดงไม่
เขาเรียกอะไร คล้ายๆแดงอิฐนะ แต่ว่ามันจะ มันจะเข้มกว่านั้นนิดนึงนะครับ ประมาณนี้เลย ประมาณเหมือนในในคลิปเลยนะครับเนี่ย ลายร่างแห อะไรนะ ภาษาเขมรอะไรนะ ฮะ
ฮะ
ภาษาเขมรอะไรนะ
ปลาสไน
ลาสนัน ครับ สวยจัดอีกแล้ว สวยจัดประหลัดบอก ละเอียดเนียนฮะ งานเนียนเลยผืนนี้ดูแล้วสบายตามากนะครับ นี่ เชิงมีด้านเดียวนะครับ เชิง นี่ นี่นะครับ อยากให้ดู ไปเรื่อยๆ สำหรับช่องนี้นะครับ ดันนะครับ ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ให้ไปถึง หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน ซับ อันดับแรกนะครับ เป้าหมายของเรานะครับ ในปีนี้ ให้ถึง หนึ่งพัน คนติดตาม ฉะนั้นคนที่อยู่ดู คนที่ดูอยู่นะครับ ก็ ช่วยๆกันหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้เรานะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิป สวยจัดอีกแล้วครับผืนนี้ ถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อครับเหมือนเดิมเลยครับเหมือนทุกคลิปที่เราพูดพูดมาก็คือทางเพจก็ได้หรือคือหรือที่ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้าสี่ห้าศูนย์หนึ่งห้าห้าแปดแปดนะครับ เพจ Facebook นะครับก็ครูหนิง ผ้าไหมสุรินทร์นะครับ สำหรับเพจ Facebook มาดูนะฮะดูลาย ใครสนใจก็ นั่นแหละฮะติดต่อติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผืนนี้น่าจะเป็นลูกค้าสั่ง ลูกค้าสั่งนะครับผืนนี้ คือ ก็คือถ้าท่านใดดู ดูแล้วชอบลายไหนนะครับก็สามารถโทรมาบอกได้นะครับมัน ถ้ามันมีชื่อลาย ทางคลิปไม่ได้บอกชื่อลายเราก็ ถ้าเขาเรียกอะไร แคปหน้าจอเนาะ ถ้าคน แคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอมาให้เราดูนะครับว่าคือลายอะไรนะครับสีอะไรนะครับ ก็บอกเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราย้อมให้นะครับ แล้วอยู่นี้นะครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ